บอย ปกรณ์ค่ะ ก็มาสวัสดีปีใหม่แฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ผ่านทางรายการของเราค่ะ หลังจากที่ไปพักผ่อนนะคะในช่วงปีใหม่กับครอบครัวค่ะ หน้าตาดูสดใสนะคะฝน
ก็เขาไปทั้งที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นมาค่ะ ไปเที่ยวมาได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็รูปนี้ก็รูปมาจากการไปเที่ยวนะคะ
อ๋อ
มีคุณแม่ไปด้วย
ค่ะ
นอกจากพูดถึงทริปครั้งนี้แล้วค่ะ บอยยังพูดถึงน้องวันใหม่ด้วยนะคะ บอกว่าปีนี้เนี่ยได้เห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องเนี่ยมากขึ้นด้วย
แล้วน้องก็มีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ดูอินสตาแกรมพี่เหรอ หรอกหรอกไปก็ไปเที่ยวเป็นทริปประจำปีครับก็มีไปเกาหลีก็ญี่ปุ่นครับไปกับครอบครัวสนุกดีก็เหมือนกับว่าไปความจริงแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเราไป เปลี่ยนที่กินเปลี่ยนที่นอนใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับวันใหม่ไปเขาก็แต่ละครั้งที่ไปวันใหม่ก็โตขึ้นเนอะเราก็เหมือนกับเออได้ไปเห็นว่าเวลาเขาไปเที่ยวเหมือนพอเขาโตขึ้นเขาก็จะมีการเที่ยวที่ต่างกันออกไปอ่ะเออเหมือนสนใจอะไรที่แบบเริ่มโตขึ้นก็สนใจอีกแบบนึงพูดเก่งขึ้นด้วยแล้วก็เออเรียนรู้อะไรมากขึ้นเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นอะไร
อืมค่ะ
นี่
แล้วผลงานของบอยคะ
มีนะคะ <laughs> ผลงานของบอยมีเพลิงนาคาค่ะ ที่ตอนนี้ถ่ายทำจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอติดตามกันค่ะ
เยอะ ครับก็จะมีเพลิงนาคานะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเออละครเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนาคาก็เป็นพญานาคฝั่งผู้ชายนะครับผมอย่างตอนนาคีก็เป็นฝั่งผู้หญิงอันนี้เป็นนาคาฝั่งผู้ชายนะครับก็เนื้อเรื่องก็สนุกมากนะครับเป็นเรื่องของสองภพสองชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใครที่ชอบแนวนี้ครับแนวความเชื่ออะไรเงี้ยลองดูได้เลยฮะ ซี จี ก็สุดยอดนะครับเป็น ซี จี เดียวกับทีมของนาคีครับผมตอนนี้คือถ่ายทำจบแล้วนะครับผมแต่ว่ารอเรื่อง ซี จี ที่แบบทำอยู่น่าจะเร็วๆนี้แหละครับผม
อืม ส่วนผลงานเรื่องใหม่
ค่ะ
ปิดเป็นความลับ
ใช่ค่ะ ยังไม่บอก <laughs> ต้องรอติดตามนะคะแต่ที่บอกได้นะคะก็คือวัยเด็กของบอยค่ะ คือใกล้วันเด็กแล้วแล้วก็เลยถามว่า
ค่ะ
แล้วบอยในวัยเด็กเนี่ยมีจิตอาสาอะไรบ้างเห็นเป็นหนุ่มกวนๆแบบนี้เอาลองไปฟังเขาดูค่ะว่าเขามีหรือเปล่า
ค่ะ
ที่เด็กกว่าเราอะ ตอนนั้นเรียนโรงเรียนชายล้วนไม่ใช่ผู้หญิงเลยนะแบบเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแบบเหมือนจำได้ว่าแบบ มีน้องเขาแบบไม่สบายอะไรเงี้ยเราก็แบบเออพาเขาไปห้องพยาบาล เออหรือหรือเราชอบเด็กคนนั้นวะ <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกคือชอบเออเห็นเด็กเขาน่าสงสารก็พาไปอะไรเงี้ยคือเราก็เหมือนกับ ไม่ได้ไม่ได้จะมาอวยตัวเองนะแต่ว่าเป็นคนแบบเหมือนกับชอบชอบช่วยที่เขาเด็กกว่าเราอะเออสงสารเวลาเห็นเขาเป็นอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยก็โตขึ้นมาก็เออทำอยากทำความจริงแล้วเราก็พยายามทำอะไรก็ได้ที่เป็นการช่วยเหลือสังคมโดยแบบใช้ความเป็นตัวเราซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในแง่ที่ว่าสามารถเป็นกระบอกเสียงได้อะไรเงี้ยถ้าอะไรที่เราพอช่วยได้เราก็พยายามช่วยเต็มที่ ผมอยากพัฒนาอะไรก็ถ้าช่วยได้ก็ อยากจะช่วยเรื่องแบบเออรถติดอะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้ถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยได้อะไรเงี้ยแบบว่าเออให้รถมันหายติดหน่อย <laughs> รถมันติดมากจริงๆเลย
อ๋อเป็นจิตอาสาอยากจะช่วยให้ รถหายติดนะฮะโอ้ดีจังเลยไม่แน่นะเราอาจจะเห็นบอยเป็นจิตอาสาไปช่วยคอยแบบว่าโบกรถ
แล้วก็ โบกรถใช่ไหมคะอ๋อ
เออไม่ให้รถติดให้การจราจรในคล่องตัว
อาจจะยิ่งติดหรือเปล่าคะเพราะคนมาจอดดูบอยกันแต่ที่แน่ๆคือเป็นจิตอาสาชอบช่วยเหลือคนที่อายุน้อยกว่า
อ่าแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบทำบุญกุศลด้วยซึ่งก็ทุกปีนะคะเขาก็จะมีการทำบุญใหญ่นะคะ
เออ ค่ะ ค่ะมาที่อีกหนึ่งคนค่ะที่มีเรื่องจิตอาสาในวัยเด็กนะคะพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะบอกว่าเหมือนตัวเองได้พบความสามารถทางการแสดงเลยนะคะสำหรับจิตอาสาในวัยเด็กของพี่ป๋อ
ค่ะ เออ ค่ะ
นั่นก็คือการขึ้นโชว์งานโรงเรียนเจ้าตัวบอกว่าภูมิใจมากนะคะสำหรับจิตอาสาในวัยเด็กอันนี้ค่ะแล้วก็แผนการจะพาน้องภูน้องพาไปเที่ยววันเด็กในปีนี้ของครอบครัวจะไปที่ไหนเอาไปฟังพี่ป๋อกันค่ะ
อ๋อ
งานจิตอาสาเนี่ยคือทุกคนก็จะส่วนใหญ่ก็จะได้มีโอกาสได้ทำกันอ่าโอเคเก็บขยะปลูกต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ของพี่เนี่ยจะพิเศษนิดนึงพี่จะต้องได้รับเลือกให้มีการแสดงบนเวทีแล้วก็พี่ก็ไปตบมือทำแบบมันเป็นกิจกรรมในวันเด็กอะนึกออกปะมีเต้นมีเต้นมีเข้าจังหวะพี่จะมักจะได้รับเลือกอยู่เสมอ นะครับได้อยู่แถวหน้าๆด้วย นี่ไม่ธรรมดาไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่าหล่อหรือว่าหน้าขาวหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเลยได้รับเลือกให้อยู่หน้า หน้าสุดแต่ว่าพี่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของ พื้นฐานของการแสดงในสมัยนี้นะ
วันเด็กปีนี้พาสองแสบไปไหนบ้างคะพี่ป๋อ
เอ่อ พี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตโทรกลับไปหาคุณเอพรทิพย์สักก่อนแต่พี่บอกตรงๆว่าพี่ไม่กล้า plan จริงๆมันไม่ผ่านไงเวลาพี่ยื่นครม.ไปมันก็ไม่ผ่านมติอะไรก็ไม่ผ่านอะไรมันก็ตกหมดเลยตกหมดสุดท้ายมันก็ต้องเป็นไปตามเขาอยู่ดีถูกป่ะถึงเราบอกไปทางพี่ชักชักอารมณ์ขึ้นเลยนะถ้าเราบอกไปทางซ้ายเขาบอกจะไปขวาแผนที่เราวางทั้งหมดไปทางซ้ายมันก็ต้องล้มอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่เลิกวางแผน พี่เลิกวางแผนง่ายมากตามนั้น
ค่ะพี่ก็เป็นจิตอาสาในครอบครัวกันแล้วกันนะคะคือครอบครัวไปที่ไหนเราก็มีจิตอาสาพาก็ไปที่นั่นนะคะ
ขับรถพาไปที่นั่นแล้วก็ให้ท่านผบ.เป็นคนตัดสินใจเอานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะทำถูกแล้วค่ะพี่ป๋อ
เขาบอกว่าคนที่เชื่อฟังภรรยาจะเจริญนะคะหลายคนบอกเอาไว้ค่ะ